ขอให้ชกเดือดเท่านั้นเองครับวันนี้ขอบคุณด้วยครับ PETCHYINDEE อะคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์34 สาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง4อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายมวยเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่และอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
มาจัดกันต่อครับยกที่3ครับคู่ที่5ในการถ่ายทอดสดนะครับเพชรเมืองเดช ป.อัมพลนครอุบลแดงนะครับกับเทพมีชัยวัดดีเกษตร138ครับ ปลายยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าแลกกันดูเดือดเร้าใจเลยครับ
มา นี่แหละครับต้องขอบคุณนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ ดูแลรถสมิงขาวดีเลยทีเดียวนะครับ ออกมาก็ขับสบายนี่แหละครับแม่ในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือนี่ทันสมัยเอาไม่ต้องห่วงสบายใจ
ครับ
ซื้อรถที่โตโยต้าเคมอเตอร์และสุดๆเอาคู่นี้วัดดวงเลยนะครับไฟแดงเอ้าเพชรเมืองเดชน้ำเงินเทพมีชัยไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วน้องบอล
โอ้โหโอ้โหนี่ครับมาทำท่าจะพลิกไปพลิกมาอีกคู่หนึ่งอีกแล้วครับ ดู มาใครอยากเปิดเกมเข้าไป มามุมแดงมุมแดงเจ้าเพชรเมืองเดชน้ำเงินเทพมีชัยแหม่รีแมตช์ล้างตากันนะครับเพียงแล้วแพ้กันมาแบบสุดมันเลยเอาตอนนี้ดู
และคู่ 5 ก็ทุกรอบเหมือนกันนะครับถ้า True for You ถ่ายทอดนี่ว่าจะแปลกๆเร้าใจแบบพลิกอุตลุดศอกกลับยังเห็นมาแล้วนะมิงนะ
โอ้โหมันแน่นอนเลยนี่ไอ้ของที่ไม่น่าเป็นไปได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเลยทีเดียวนี่เลยครับฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกยังไม่มายังไม่มาเอาเตะไปเตะไปเอามาแกเตะโอ้ยดูดิ มาดิแกเอาตะแคงข้างสู้เลยน้ำเงินน่ะ เทพมีชัยยังไม่มาข้างหน้าแล้วมา ข้าง
โอ้โหเอามาแต่ว่าตอนนี้ครับ โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้เปิดตำราลับอยู่ครับน้ำเงิน ดูวงในจับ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 เสียบเข้าไปโอ้โหแต่ว่าดูมาทุกกระบวนท่าเหมือนกันครับไฟแดงเพชรเมืองเดช มาเดี๋ยวเทพมีชัยซ้ายมาแต่ว่าขา
อ้าวขา
ทำท่าจะไม่ดีน็อต
ว่าทำท่าสะดุ้งครับเจอช่วงล่างครับเทพมีชัย โอ้โหแต่ว่ามันก็ยังไม่แน่ครับนี่เป็นเพียงยกที่3ครับในช่วงท้ายปลายยก3เดินน่ากลัวเลยนะครับทางด้านเพชรเมืองเดชครับกะจะขย่ำให้อยู่ครับ
แม่ ยังไม่อยู่อ้าวฟื้นอีกแล้วฟื้นอีกแล้วนะครับเทพมีชัยอ้าวเพชรเมืองเดชนะครับ โอ้ยังตีไม่ถนัดก็กะจะเอาให้อยู่ยกนี้ยก3ปลายยกแล้วอ้าวเตะไปอีก เทพมีชัยเตะอีกแล้วกลับมาเตะอีกแล้วอ้าวเพชรเมืองเดช อ้าวโอ้ชักตีไม่ขึ้นชักตีไม่ขึ้น เดี๋ยวมาฮึดกัน 4-5 นะครับปลายยกแล้วนะครับอ้าวเตะ เอาถีบไว้ก่อนเพชรเมืองเดชอ้าวโอ้ย เอาเทพมีชัยเตะไว้หมดยก
มอเตอร์ครับรับประกันเครื่องยนต์8ปีรับประกันตัวถังปลอดผุด้วยกันอีก10ปีครับ21โชว์รูม19ศูนย์บริการนะครับไกลที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับ 026626555 จาก Toyota K Motor โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์มาตอนนี้ยก4โอ้โหกลับมาเข้มข้นเร้าใจอีกแล้วคุณออสดู
เจียนไปเจียนอยู่ตั้งแต่ต้นเกมนะครับแต่ว่าก็ยืดเยื้อมายก4ครับยังเดินถล่มเหมือนเดิมนะครับเพชรเมืองเดชมาแต่ว่าเทพมีชัยนี่พอให้น้ำให้ท่าแล้วก็ดูคึกคักขึ้นมาครับ
เอาเทพมีชัยเอา มันมีโอกาสทั้ง เอาเทพมีชัยแลกเตะ เพชรเมืองเดชก็ชนอย่างเดียวเลย1-2ชน1-2ชน1-2ชนอย่างเดียว ผิดถูกไม่สนขอชนอย่างเดียวนะครับเพชรเมืองเดชเอาเข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้ว เทพมีชัยเอาเตะได้ทีเดียวเอาถึงตัว แม่ตีไม่ตีก็ขอชนไว้ก่อนนะครับเพชรเมืองเดช ไม่อาชีพเยอะนะน้ำเงินอาชีพเป็นแสนนะครับอาชีพเป็นแสนนะเทพมีชัย แม่พอในนี่เอาแล้วเอาแล้วเอามีเฮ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  อย่าท้องบางนะอย่าเป็นโรคท้องบางนะเอาสู่ดวลดาบอีกแล้ว เอาแทงไป
อ่ะนี่ครับมาชักทนไหวชักทนไหวเอามาแต่ว่ามาอีกชุดหนึ่งครับ ดู โอ้โหอ่ะกรรมการพงษ์พัฒน์บอกมันติดมุมมันติดมุมมาว่ากันกลางเวทีมาตอนนี้เริ่มเร่งอีกแล้วครับแดงเริ่มเร่งอีกแล้วโอ้โห
เอา
เวียงเสียวเลยคุณรอน
ว่า มาเป็นพักๆเหมือนกันนะครับเทพมีชัยแต่พอ โดนแล้วแกก็มีอาการสะดุ้งตลอดครับศอกกลับต้องมาแล้วนะครับมาต้องโชว์ศอกกลับหน่อยครับเทพมีชัยอ้าวโดนหมัดไปเหมือนกันครับ
อ้าวแม่ แปลก เพชรเมืองเดชพอเทพมีชัยนี่แกเล่นแรงแกก็แรงมาด้วย อ้าวชนอย่างเดียวเพชรเมืองเดชเอาแต่เอาเทพมีชัยเอาเทโอ เอาล้มเอาล้มเอาล้มเอาสิเอาสิเทพมีชัยเพชรเมืองเดชล้มไปแล้วเอาฟันไปเอาแม่กระชกแบบเอามาแล้วมามีลูกฮึดมีลูกฮึดมีลูกฮึดอย่ากินลูกท้ออย่ากินลูกท้อ
อ้าวอย่างที่คุณออสบอกหรือเปล่าครับแหมพอมีคู่5ปุ๊บแหมเกมมันจะพลิกกันอุตลุดอุตลุด ดูว่าน้ำเงินทำท่าอ่อนนอกแข็งในดูครับแหมทำท่าจะปอแป้แต่ว่าก็แหมโต้สวยๆโอ้โหดูครับแหม
โอ้โหกลายเป็นของดีครับคือเจียนไปเจียนอยู่ทั้งคู่ครับ แดงแกก็ได้ในเรื่องของลูกเดินนะครับเดินไปก่อนครับออกผิดออกถูกไม่รู้ขยันเดินไปก่อนแข้งขวาไปครับเทพมีชัยแม่ช่างนุ่นกระโบกโบบอกว่าให้เดินให้เดินครับ
ดูครับแม่ปลายยก4ปลายยก4
ที่เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับทั้ง5ดาวแล้วก็เมจิด้วยครับ
ครับนี่ครับรวมถึงอุปกรณ์มวยไฟเตอร์นะครับอุปกรณ์มวยไฟเตอร์อุปกรณ์มวยคุณภาพที่นักมวยระดับโลกไว้วางใจเลือกใช้ครับสัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ชั้น 2 ของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะนะครับขอบคุณอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตบงกฎครับอ้าวตามกันต่อยกสุดท้ายคุณออสแม่โอกาสยังเปิดอยู่นะครับน้ำเงิน
จะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่าครับ3นาทีสุดท้ายเทพมีชัยนี่เดินวัดดวงแล้วครับแม่ต้องเหวี่ยงไปครับความพยายามอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าความสำเร็จมันอยู่แถวๆนั้นนะครับ
เทพมีชัยเอ้ามัดไอ้มัดเวียงควายเอ้าเวียงเลยเอ้าน้ำเงินนะครับเทพมีชัย ฝ่ายแดงเพชรเมืองเดชเอ้าต่อยไปเทพมีชัยต่อยไป แม่แต่ว่าเพชรเมืองเดชยังไงก็ไม่รู้ทำท่าอ่อนอ่อนนอกแข็งในนะครับเพชรเมืองเดช กำลังแกใช้ได้เลยโครงสร้างดีด้วยนะ อ้าว แกคงเคงแต่ว่าก็แกออกไปเรื่อยนะครับเอามุดมาต่อยมา แกก็ทนไหวด้วยนะครับไม่ออกอาการให้เห็นด้วยทางฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองเดช
นี่ครับแม่กองเชียร์บอกเร็วเร็วเร็วครับเอานี่ครับแม่กองเชียร์บอกเร็ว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 แม่เวลายังมีอีกครึ่งยกอีกครึ่งยกด้วยเอาเทพมีชัย
เวียงไปครับเวียงจากศรีสะเกษเวียงไปครับเวียงมาที่รังสิตมันต้องโดนสักหมัดนะครับมันต้องโดนสักหมัดเวียงไปครับ
โอ้โหเทพมีชัยเทพมีชัย แฟนๆนี่ส่งไลน์มาเลยว่าฤาษีมาไหมฤาษีมาไหม ส่งมาให้เลยยัง เอาแม่แก เวียงโอ้โหแกเวียงหน้าแกเวียงอย่างว่าเลยครับเพชรมีชัย แม่เทพมีชัยก็เวียงดีเหลือเกินแต่ว่า เพชรเมืองเดช แข็งแรงนะดูแข็งแรงดูป้อแป้ป้อแป้แต่ว่าในแกเหนียวด้วย
โอ้โหนี่ครับมา มาอีกเกือบ1 นาทีมาอัดฉีดหลายแสนเลยครับน้ำเงินดูมาพักโอ้โหแต่ว่าแดงแกรวบไว้เลยครับเรียกว่าเอาชัวร์ <laughs> เอาชัวร์มากรรมการพงษ์พัฒน์บอกมาสับมือสับมือมากำปั้นขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายโอ้รวบไว้ก่อนรวบไว้ก่อนครับ
ก็ได้บิดได้ไซส์ตลอดเลยนะครับคู่นี้และจบคู่นี้เดี๋ยวเราก็พักกันแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ตามกันต่อนะครับไลฟ์สดผ่านเพจมวยเด็ด789ครับ YouTube มวยเด็ด789ครับ สองทุ่มครึ่งนะครับ พักประมาณ20นาทีครับให้เอายังเอาไอ้โดนหมัดมา น้ำกระจายไปเหมือนกันครับอีก20วิสุดท้ายครับ
แม่แต่แกทนไหวอ่ะ หน้าตาก็ยังเฉยเลยนะครับฝ่ายแดงเพชรเมืองเดชอ้าวเตะมา เทพมีชัยเตะมาสู้มาโอ้ น่าชมเชยมากเลยไม่ท้อ น้ำเงินไม่มีท้อเอากรรมการ <laughs> น้ำเงินไม่ท้อ เทพมีชัยไม่เอาหมดยกสุดท้ายเอาขอเติมเอา รอสักครู่เดียวนะครับ ฝ่ายแดงก็คือเพชรเมืองเดชนะครับน้ำเงินเทพมีชัย กรรมการดูคะแนน ใบที่2แล้วก็ข้ามมาสุดท้ายนะครับ มุมแดงนะครับมุมแดงวันนี้นะครับเพชรเมืองเดชนะครับเพชรเมืองเดช เป็นฝ่ายชนะเทพมีชัยไปแบบเหนื่อยเหมือนกันนะแต่ว่าดู